พี่คุยกับพี่เดียวกันเลย
ครับครับ
วันนี้มาดูน้องชกแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ก็ต้นๆเราก็เป็นรองครับ แต่ก็ตามตามที่เราคิดไว้นะครับ
เออ
เพราะราชเดชก็คงจะชนะเขาไปไป
ครับผม โอ
แล้วน้องเขาทำได้อย่างที่เราเราคาดหวังไว้นะครับต้องชื่นชมน้องด้วย
้ เออ ครับก่อนก่อนชกบอกน้องยังไงครับ เพราะว่าถือว่าเป็นเหมือนกับต่างสู่ต่างสาย
ก็เอางี้ดีกว่าก็เขาไม่มั่นใจผมก็ไม่ส่งมาต่อย
โอ้โหไฟต์ต่อไปแล้วกัน มีโปรแกรมที่จะให้น้องชกกับใครอะไรยังไงบ้างครับ
ฝากบอสซูโม่ด้วยนะครับนำหนึ่งศูนย์นะครับ โอเคก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ค่อยว่ากันพิกัดเท่าไหร่ที่
ครับ ร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบสอง
ร้อยยี่สิบสองปอนด์
ร้อยเอ็ดร้อยสองประมาณ
ครับ
ร้อยยี่สิบสองปอนด์
ร้อยเอ็ดร้อยสองประมาณนี้ครับร้อยเอ็ดมกราร้อยสองร้อยสองก็ได้ครับ
ฮะ ค่อนข้างที่จะโชว์ฟอร์มสวยงามมากเลยชนะถือว่าชนะเอ่อ
ครับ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  ครับ ครับ
มีโอกาสที่จะมีโอกาสที่จะได้ชิงชงชิงแชมป์อะไรบ้างไหมครับ
ร้อยยี่สิบสองมันมีเพชรสมานนี่มันจะลำบากหน่อย
อ๋อเพชรสมานไอของราบเนิน
ครับครับครับแล้วก็ ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีดีกว่าร้อยยี่สิบสองมีมีให้เลือกอีกเยอะ
อ๋อเออว่าอย่างไร มีเยอะใช่ไหมเอ้าเอ้าขอบคุณโปรโมเตอร์หน่อย
โอเค
ขอบคุณ
ผมว่าต้องขอบใจน้องเขาน้องเขาทำผลงานดีแล้วกัน
เอ้าอยากจะบอกอะไรกับเซียนมวยเอา
ครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจของโปรโมเตอร์ครับที่จัดชกวันนี้ครับก็เต็มที่ทุกไฟต์ครับ
อ่า อึดอัดบ้างไหมเนี่ยก่อนตอนแรกๆเนี่ยเอาอึดอัดบ้างไหม
ก็อึดอัดอยู่ครับ
ไปดีกว่าครับผมไปดีกว่า
อึดอัดเรื่องอะไรครับ
ก็เขาเป็นมวยรุ่นพี่ครับ เป็นมวยที่
อ๋อเป็นมวยรุ่นพี่อ๋อก็เลยแบบอ่าเกณฑ์ศักดิ์ศรีหน่อยนึง
ใช่ครับ
แต่หลังจากนั้นมาแล้วเนี่ยไปเข้าล็อกเราช่วงยกไหน
ยกสามยกสี่ครับ
ยกสามไปได้อะไรเขาบ้างอะ
ยกสามไม่ปลายยกแล้วได้เดินครับ
ได้เดิน
ครับผม
เขาแตกด้วยเขาแตกยกไหน
ขอตัวนะ ไปกับพี่ไก่ก่อน
ยกสี่ครับ
ยกสี่
เรามันต่อยง่ายครับ
ยกไหนที่เราคิดว่าเรามั่นใจละ
ยกสี่ครับ
ยกสี่เอาละครับผม สุดท้ายนี้ปีนี้ เราตั้งเป้าเป้าหมายยังไงบ้าง
ก็ปีนี้ก็ตั้งเป้าหมายว่าชนะชนะทั้งปีครับครับผมครับผมแล้วก็ตั้งใจครับเต็มที่ทุกไฟต์ครับ
อ่า อ่ะ โอ้โห เอาละครับ ข้างๆกันนี้ น้องนุ่มนิ่ม วันนี้บอกน้องไงครับ วันนี้โชคดีมาก
ก็อ่าชกวันนี้โชคดีค่ะยังยอมรับเขาโชคดี แล้วก็อ่าไม่ก็ก็บอกเขาอยู่ว่าชกอะไม่ต้องเก่งแพ้ชนะไม่ไม่ว่า
ครับ
แต่ว่าขอให้อ่าอ่าอาวุธเราอะอาวุธเราสู้เขายกทุกยกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อสองยกแรกนี่ เหมือนกับว่า
คุมน้องน้องก็อ่าน้องก็ดูดูดูทรงคุมไปก่อน
ดู
เพราะว่าเราเรากลัวเร่งหมดเกินไปอะ
เออ อ๋อครับผม มียกไหนที่ว่าเรามั่นใจที่
จังหวะจังหวะจังหวะที่น้องเดินทำยกสามอะเริ่ม
ยกสามนี่เริ่มมั่นใจแล้ว
เริ่มมั่นใจแล้วเริ่มมั่นใจว่าน้องทำได้
ยกไหนที่สบายใจครับ
ยกสี่ยกสี่ได้แผลแตกพอได้แผลแตกเด็กรู้แล้วว่าว่าต้องทำไง
เบอร์ โอ้ยกห้าคุม
ยกห้ามันอันนี้แหละ
ตอนนี้ตอนตอนนี้ดวงค่ายนี่ค่อนข้างที่จะมาแรงมากเลย
สบายแล้ว แรงแรงแรงค่ะ
โอ้โห ยังไม่มีนักมวยที่แพ้เลย
มีหยกคีรี
อ๋อมีดอกทีดีที่ก่อนหน้าไอ้ปีใหม่
ใช่ใช่ ใช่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 
ครับผม อนาคตน้องไงบ้างครับ
ก็อยากให้น้องชิงแชมป์
เออพิกัดร้อยยี่สิบสองใช่ไหมฮะ
ค่ะ ร้อยยี่สิบสองมันอยู่ที่ยอดอยู่ช่องเจ็ด
อยู่ช่องเจ็ดต้องมีโอกาสที่จะถ้าถ้าเกิดล่ามเนินเนี่ยเขาเขายังมีโอกาสที่จะมาชิงแชมป์ได้ไหม
เอ่อตอนนี้เจอกับเพชรสมัยยังเจอไม่ได้ยังยังยังเจอกันไม่ได้
อ่าเจอเพชรสมาน ฮะ
ยังเจอกันไม่ได้
เพราะอะไรครับ
เอ่อน้องยังแพ้ทรงเนี้ยแพ้
อ๋อยังอ๋อยังแพ้ทรงนี้อยู่
ใช่ค่ะต้องต้อง
อ๋อ
ต้องต้องให้น้องทับไปเรื่อยๆ
ครับครับเขาเอาบอกบอกแฟนมวยหน่อยครับอ่าน้องน้ำนิ่มบอกแฟนมวยหน่อยครับ
ค่ะก็ฝากเชียร์ค่ายทีเอ็นด้วยนะคะ ก็ตั้งตั้งใจทำทุกตัวเลย
อ่า
อ่าขอบคุณค่ะ
เอาล่ะครับผม